ควนกูซักกับนี่ก็เรียก ควนกูซัก เดี๋ยวหยุดก่อนนี่ก่อนก็ได้ พี่ไปสบายครับพี่ ลื่นครับลื่น หัวปักแนบ หัวปักแนบพี่ หัวปักแนบ ไหลนู่นก็บานได้นะ แบงค์ไลน์นี่ครับ ลงซ้าย ฟังบ้าง
โอ้ยจัดจัด อยากอยากอยาก ไปเลยไปเลย
พี่บ้าว่าโลเลยนะมาทางไล่สบายเลยนะ
เอา มึงมานานแล้วเหรอเรา
เลื่อนเลื่อน บ้าง ไปนี่เลย
ระวังระวัง ระวังเลื่อนกับลากยางลากไม้ตรงนั้นนะมันจะ
โอ้ย
เบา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 
ไปนี้ก็ได้ครับ
ย้อน ถูกไหม
โอ้เนาะ ไม่เป็นไรเจ็บไหม
เห็นรถเห็นรถรุ่นก่อนเดี๋ยว
หมดแล้วนะ
มาเลยมาเลย
ลงมา สั้นมือมั้งครับร้อยไหม โอเค โอเคจุดเตะลงน้ำก่อนครับ ครับผมมาทางลัดทางนั้นแหละผมรุนเมื่อกี้ ล่ะ อย่า ยามกันจัง แกกดดันแกแล้วถ้าแกขึ้นไม่ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เอ้ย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  บันทึกไว้เลยดักกล้องหน้ากล้องหลังเลย อย่าวิดวิดวิดเลยกูมอเตอร์ก่อน
ผมมาจังว่า
หลังครับห้อยหลังไว้เยอะครับ ตอนแรกว่าจะตัดออกแล้วแต่นี้ทำไม ตอนแรกว่าจะตัดออกไอ้ตรงนี้แต่ว่าเสียดายก็เลยเอามาอีก แฟนๆเรียกร้อง โอ้โหลงสบาย ร้อยเจ็ดสิบสบาย โอ้โหแจ้งแข็ง อ้อยอ้อยตายไปเลยน้อง โอเค โอเค ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอาไม่เอานะ ฮะ
เออ
ของใครล่ะ
ของพี่ของพี่
ของของเมืองซันอ่ะ
เออ
เร็วเหรอแกเร็วเหรอ
ลำเลย